พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
มากันอีกรอบครับ กับการติดตามผลงานของทั้งสามช้าง ช้างสยาม ช้างนาค ช้างทอง เพราะลุงประเสริฐกับป้าเฉิดโฉม เกิดอยากเจอคุณกิติขึ้นมาอีก ครั้งก่อนโชว์ต้นทุเรียนตายแล้วฟื้นก็ว่าตื่นเต้นแล้ว ครั้งนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีก จัดมาเลยครับ
เฉิดโฉมมีพืช สามหมู่ห้า ตำบลคลองน้ำเค็ม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี
แล้วตอนเนี้ยไอ้ต้นที่บอกว่าที่โดนฟ้าผ่าที่บอกว่าไอ้ห้าสิบปี ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
มีมีมี
มีลูกเลยพี่
มีลูก
ค่ะ
มีลูก
ออกออกลูกให้เก็บด้วย
ใช่ค่ะ
เออ ดีใจด้วย
อืม
ดีใจด้วยแล้วแล้วต้นอื่นอ่ะเป็นไงบ้างหลังจากที่เอามาใช้แล้ว
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเหรอ
ค่ะ
ฉีดแล้วดีขึ้น
ดูคนเล็กๆอะแล้วมันใหญ่มัน
อืม
ช้าง
สมบูรณ์ขึ้นต้นสมบูรณ์
ช้างสยามช้างทองช้างนาค
อืม ครับ
ชั้นหนึ่งเลยครับ
โอ้ใช้ใช้หมดเลยเนาะ
ครับครับครับ
ตอนเนี้ยทุเรียนปลูกปลูกพันธุ์อะไรบ้าง
หมอนทองแล้วก็ก้านยาว
ก้านยาวโอ้นี่ก้านยาวนี่
ค่ะ แล้วก็พวงมณีค่ะค่ะ
พวงมณี นี่นี่ดูก้านยาวนี่ก้านยาวนี่เดี๋ยวงี้ เล่าปัญหาหน่อยเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยมันเจอปัญหาอะไรบ้าง ทุเรียนเนี่ย
โทรมมากเลยค่ะ
ที่เคยเจอ
ใบเล็กค่ะตอนนี้พอฉีดตัวนี้เข้าไปอ่ะใบใหญ่ค่ะ
เนี่ยไอ้ต้นนี้
มันจะเน่าเลยค่ะ
มันจะเน่า
ค่ะ แล้วก็
คือตอนนี้คือมันเจอปัญหารากเน่าใช่ไหมเมื่อ
ใช่ค่ะตรง
ตอนนี้
ก่อนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ฟื้นแล้วเนี่ย
แล้ว
สวย
พวกโรคอ่ะเจอไหม
ค่อยๆห่างไปค่ะ
เออมันค่อยๆค่อยๆดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ไฟทงไฟท็อปไม่เจอเลย
ไม่เจอค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอ
ดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วได้ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช้อะไรอย่างนี้มั้งไหม
เมื่อก่อนนะใช้
เออเออหลังจากที่เอาช้างสยามมาใช้แล้วอะห่างเลย
ห่างห่างเลยค่ะ
ห่างเลยเนาะ
ค่ะ
มันดีดีกว่าเมื่อก่อนเนาะมันคุ้มไหม
ดี คุ้มค่ะ
เนาะแล้วใช้มานานแค่ไหนละ
ก็
ผมผมเอ่อ
เกือบปีแล้วมั้งคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นที่แล้วอะเนาะ
ที่
ใช่ค่ะ แล้วก็สั่งมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ที่
อืม
ที่สวนก็ถึงก็ใช้ ช้างศึกช้างสยามช้าง
ที่สั่งไปอ่ะ
ครับ
ทองช้างนาคก็ใช้ที่สวนนู้นก็ใช้
อ่า แต่นี้ใช้เต็มสูตรเลย
เต็มโตด
ใช้เองรู้เองเลยค่ะ
อ๋อใช้เองรู้เอง
ดีจริงๆครับ
ถูกไหม
สมคำล่ำลือเลย
สมคำล่ำลือไหม
อันนี้แน่นอนแล้วครับ
เขาถึงบอกยังไงล่ะครับ ว่าสิบปากว่าไม่เท่ากับลงมือทำเองใช้เอง และก็เก็บผลผลิตเองกันแบบเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะครับ
ที่ทำมาเนี่ยที่ใช้ช้างสยามมาเนี่ยเก็บมาแล้วกี่ตัน
สามสิบตัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ก็ที่กระทิง
เดี๋ยวนะ
ที่กระทิงนี่เขาบอกว่า
วันนั้นสิบสิบห้ากับสิบสี่
ถ้าได้ช้างสยาม ฉีดตรงไหนจะงามทุเรียนนั้นงามพิตาเลยพนักงานอยู่ที่กระทิงฮะ
อ่าอ่า อ่า อ่า ครับอ่าอ่า
ฉีดทุเรียนนะคะทุเรียน
ฉีดทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
ค่ะทุเรียนที่นู่นทุเรียน
แล้ว
เยอะมากกว่า
คนงานบอกว่าฉีดต้นไหน
อ๋อ
แปลงนั้นจะงาม
อ๋อ
ทันทีเลยรู้รู้เลยนะ
คือของเราอยู่ที่กระทิงด้วยใช่ไหม
อาจจะครับ
ค่ะ
ทำกี่สวนเนี่ยทำกี่ไร่เนี่ย
เขา
ฮะทำกี่ไร่เนี่ย
ที่นู่นแค่ยี่สิบไร่เองค่ะ
ไอ้ที่นู่นยี่สิบกว่าไร่แล้วที่เราทำอยู่นี่มันกี่ไร่
อันนี้อันนี้ไม่เยอะค่ะหกไร่เอง
ก็ยี่สิบกว่าไร่ตีซะตีซะสามสิบไร่ถึงไหม
ค่ะ
ได้ไหม
เออได้ได้
ได้ค่ะประมาณนั้น
สามสิบไร่เก็บไปแล้วสามสิบกว่าตัน คิดดู
พอได้ครับพอได้พอได้
พอได้นะอ่าพอได้อ่าพอได้แต่ว่า
พอได้
โอ้ทุเรียนนี่มัน มันเย้ายวนมากเลยนะเนี่ย
เออ
<laughs> แล้วรสชาติมันเป็นยังไงบ้าง ได้ลองกินลองชิมเองบ้างไหม
ก็ <laughs> ชิมก็อร่อยขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเหรอ
รสชาติดีค่ะ
ลองดูดิลอง
ขอลองก่อนเลยแล้วกันเนี่ย
เออค่ะ
ลองดูได้ดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมกินเงาะอันนี้เงาะอะไรเนี่ย
เออค่อย
เงาะโรงเรียนค่ะ
เงาะโรงเรียนต้องเงาะโรงเรียน ทำไมเม็ดมันนิดเดียว
เงาะจันทบุรี
เม็ดเม็ดมันเม็ดมันนิดเดียวเองอะดู
ค่ะมังคุดก็หวาน
ผิวมันสวยจริงเห็นไหมผิวมันสวยจริง เนี่ยผิวมันสวยจริง หลังจากที่เราให้เห็นแล้ว เราก็จะกินให้ดู
แล้วแล้ว
กินให้บอกว่า มันฟินมากเลยอะ
มีแววว่าคุณกิติจะหยุดยากแล้วล่ะครับเดี๋ยวให้เวลากินเต็มที่แน่นอนแต่ตอนนี้ตามป้าเฉิดโฉมเข้าไปชมในสวนกันก่อนนะครับคุณกิติ
ใบมันเขียวเข้มเนาะแล้วมันหนาเนี่ยเขียวเข้มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใบเนี่ยพอดูใบเสร็จปุ๊บ อ่ะดูลูก ออกเยอะเหมือนกันเนาะ
ออกเยอะค่ะ
คืออันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ
เก็บไปบ้างแล้วค่ะ
อืม อันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วนะ ลูกแบบว่า ขั้วมันเหนียวไหม
ข้าวเหนียวค่ะไม่ไม่ไม่ร่วงใช่ค่ะ
ขั้วเหนียวด้วยนะ มันไม่ร่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่ามันมันมันใช้แค่แค่สามสามตัวนี้มันคือมันครอบหมดเลยเนาะ
แน่นอน ใช่ค่ะคุมหมดเลยอ่ะ
นี่ก็ออกลูกนี่ ขั้วมันเหนียวเนาะ
ค่ะข้าวเหนียว
มันไม่ค่อยหล่นเนาะ
เนี่ยดูตัวนู้นที่ที่ป่วยอะแล้วมีลูกดกอะค่ะ
อ๋ออันนี้ นี่เป็นที่โคนใช่ป่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเชื้อราเหรอครับ
เชื้อราค่ะแล้วพอฉีดแล้วมันไม่เป็นไรแล้วหายเลยค่ะชัดเจนเลยตัวเนี้ย
โอ้ตรงนี้ชัดเจน
<laughs> ใช่
ชัดเจนเดี๋ยวนะชัดเจนหมายความว่า มันมันมันแตกต่าง
ไอ ใช่ค่ะแล้วต้นก็
อืม
จะเหมือนจะไม่ฟื้นเหมือนกัน
แสดงว่าไอ้ลูกเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
ไม่เห็น
ค่ะไม่เห็นเลย
ถูกไหม
ค่ะ
จะโค่นทิ้งก็เสียดายเนาะอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งเจ็ดแปดปี
ใช่ค่ะ ก็ เลยฉีดเข้าไปแล้วดีเลยค่ะ
ต้นนี้คือต้นที่หมดหวัง
เหมือนสิ้นบุญเนี่ย
<laughs> เออ
นี่ของน้องค่ะของน้องชายที่ไม่ได้ใช้ผิดแตกต่างกันเลย
อ๋ออุ้ยผลมันไม่ไม่สวยเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาอันนี้คือของน้องชาย
ถ่ายน้องชายค่ะ
คือตรงนี้คือแบ่งกันเลย
ค่ะแบ่งแล้วค่ะ
ตรงนี้คือใช้ช้างสยาม
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้คือไม่ใช่ช้างสยามโอ้โหใบมันผิดกันนะ
ใช่
ดูสิใบมันผิดกันแล้วทุเรียนเนี่ยยังเห็นเห็นได้ชัดเลยอะโอ้โห คือ คิดเอาเองไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ดูเงาะไหมคะมีมีมีการแตก
ไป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 มันออกมาเป็นช่ออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเผลอๆลูกมันจะเยอะกว่าใบนะดูอะ
<laughs>
จริงไหม
ใช่ค่ะแล้วสวยด้วยอะค่ะ
มันลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ <laughs> แล้วใบดกกว่าทุกปี
มันหนักลงมาอย่างเงี้ย อันนี้ของแท้เรามาถึงโรงเรียนเลยโรงเรียนของเงาะเลยเนี่ย เนี่ยแล้วมันขึ้นแบบว่า สุดยอดมาก
ไหนๆก็ทางผ่านแวะชมต้นมะนาวที่ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้กันหน่อยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมคะ
เดี๋ยว
เห็น <laughs> ตอนแรกมันตายจะตายแล้วเหลืองหมดเลยอะค่ะ
จะตายอีกแล้ว
ค่ะทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะ มันกลายเป็นปุ๋ยที่แบบว่าช่วยชีวิตหลายอย่างมากเลยนะ
ดี ค่ะ
ผิวมันสวยด้วยนะ
ค่ะผิวสวย
ผิวมันสวยอันนี้ปลูกไว้กินเองหรือปลูกไว้ขายเนี่ย
ปลูกไว้กินค่ะเอาเลยเก็บได้เลยค่ะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะขึ้นขนาดนี้ไหม
ไม่อะค่ะว่าจะตายแล้วใบเหลืองหมดแล้ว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 ไอ้กิ่งเนี่ยมันเป็นแห้งๆอย่างเงี้ย
อ๋อมันเหลือแต่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะแบบอย่างเงี้ยค่ะ
มันแทบไม่เหลือใบเลยเหรอ
ค่ะแล้วมันก็
มันเหลือแต่กิ่งอย่างนี้เหรอ
ค่ะแล้วรัดเขารัดขึ้นมารัดใบอ่อน
อ่ะ
แตกใบอ่อน
อันนี้มันแตกขึ้นมา
ค่ะ
คือเดิมมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เอาช้างสยามมาใช้แล้วมันฉีดมันขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมันก็ออกลูกอย่างนี้
ค่ะดกเลยอะ
สุดยอดจริงๆนี่
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
นี่ นี่ก็โอ้โหลูกมันทั้งนั้น
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ดูลูกนี้นี่
เก็บได้เลยค่ะ
ใหญ่มากนะ
เก็บได้เลยค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ
เด็ดได้แล้วนะ เด็ดแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวเด็ดให้ดูนี่ นี่ ใหญ่มากนะดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิ เทียบกันเนี่ย เห็นปะ
เห็นแล้วครับแต่ช่วยหันซ้ายย้ายมาดูต้นลองกองกันหน่อยเถอะครับคุณกิตติ
นี่
ยังไม่
มีอยู่ต้นเดียว
โอ
<laughs> มีอยู่ต้น้เดียวเหลือไว้กินต้นหนึ่ง
อันนี้เหลือไว้กินนี่เหลือไว้กินนะ
ค่ะ
มันก็ออกนะ
ค่ะออกดกด้วย
ฉีดฉีดยังไงก็ออกนะ
ค่ะดก
แล้วออกแบบ อือหือ มันออกเป็นพวงเนี่ยเนี่ยเป็นช่อเป็นช่อเลยดูดิ
ทุกอย่างเลย
คือมันดีทุกอย่างเลย
ดีทุกอย่างเลยค่ะ
จากอะไรที่ว่าแย่ๆเนี่ยกลับมาเป็นดีหมดเลย
ค่ะดีหมดเลย
จริงป่ะ
จริงค่ะ
แล้วใช้เยอะไหมใช้เยอะไหมครับ
ใช้ทีละกระปุกเลยกระปุกสามอย่างรวมกันแล้วก็
อ่าแล้วก็ฉีดเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ได้ทั้งสวนเลย
ใช่ค่ะ
ชุดเดียวอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
จริงๆค่ะใช่แต่ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าลองกองหรือมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ ทุเรียนมังคุดได้หมดเลย
มันได้ผลหมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ดีหมดเลย
ดีหมดเลยค่ะ
สุดไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป ดูทุเรียน
เอาดีๆครับคุณกิตติจะไปดูหรือว่าไปกินกันแน่ผมยังจำได้นะครับว่าคิดอะไรอยู่
โอ้ทุเรียนนี่มัน มันเย้ายวนมากเลยนะเนี่ย <laughs> นี่อันนี้เป็นหมอนทองนี่เจ้าของสวนปอกให้เองเลยนะ
โอเค
นี่ นี่เฮ้ยมันไม่มีเม็ดเลยอ่ะ มันมีแต่เนื้อ อร่อย หนามากแล้วกรอบ กรอบนอกนุ่มในดูแบบว่า อื้อหือ ฟินมากนะสำหรับคนที่กินทุเรียนนะ
เป็นไงครับคุณกิติ หมอนทองทั้งกรอบทั้งหวานทั้งอร่อย แหม หน้าก็ช่างสุดฟิน แต่มาถึงถิ่นถึงที่ขนาดนี้ จะกลับมือเปล่าคงไม่ได้แล้วล่ะครับ ลุงประเสริฐกับป้าเฉิดโฉม ใจดีเป็นที่สุด ขนมังคุด เงาะทุเรียนมาให้เต็มหลังรถแบบนี้ มีหวังคุณกิติ อิ่มเอมเปรมพุงกลางแน่ๆ ให้มันรู้กันไปเลยครับ ว่าผลงานช้างสยามมันดีแบบนี้นี่เอง
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม